สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง The Smile Duck ทุกคนคืออย่างนี้เป็ดจะบอกว่าคือเป็ดอยาก reaction คั่นกูมาก แต่ว่าประเด็นก็คือว่าคือเป็ดลงคลิปไม่ได้ เสียใจจังเลย คือเป็ดตัดคลิปนานมากแล้วบอกว่าแบบเป็นคลิปที่แบบเป็ดเป็ดก็ตั้งใจตัดนะแต่ว่าแบบคือก็เข้าใจเป็ดก็เข้าใจแหละเนาะเพราะว่า มันติดลิขสิทธิ์นะครับ ทีนี้ก็โดนบล็อกไป เป็ดก็เลยไม่ได้ reaction คั่นกูเลยนะครับทุกคน ทีนี้เป็ดก็คิดอยู่ว่าเป็ดอยากจะ reaction ซีรีส์อะไรนะ แล้วเป็ดก็ไปเจอซีรีส์หลายตัวเอ่ยทีนี้วันนี้เป็ดก็เลยว่าเออไหนๆก็ไหนๆแล้ว เราย้อนกลับไปดูซีรีส์ที่เป็น Top of the Town เมื่อปีที่แล้วกันดีกว่าไหมทุกคน ปีที่แล้วคือปีของ TharnType คือแบบเป็ดก็เลยว่าเออเป็ดไม่ค่อยได้ react TharnType เลย วันนี้เป็ดก็เลยว่าเป็ดจะมา react TharnType นะครับ ก็อาจจะ react เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ลงคลิปให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะครับ ยังไงฝากติดตามเป็ดด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่กำลังดูอยู่ตรงนี้ก่อนไปดู react เป็ดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เป็ดด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe กด Subscribe ให้เป็ดด้วยนะครับ ทุกคนครับผมเป็ดอ้อนนะขอร้องล่ะกด Subscribe ให้เป็ดหน่อยนะ คนดูเป็ดน้อยมากเลยนะครับตื่นเต้นจังเลยอ่ะ คือจริงๆก็ก็ดูแหละ ก็เคยดูมาก่อนแหละ แต่ก็ เออ ถึงจะเคยดูแต่ก็กลับมาดูมันก็มันก็จะฟินอยู่ดีนะทุกคนนะ ก็คือมันก็จะฟินอยู่ดีอ่ะ เราก็เลยว่า เฮ้ยเราต้องเราต้องดูให้ได้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ จริง แป๊บหนึ่งนะทุกคน มาแล้วแป๊บหนึ่งนี่เปิดมาฉากสนามบอลเลย ดูเท่จังเลยอ่ะ ขนาดเห็นแค่ขานะตอนนี้นะ
ชีวิตผมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นในรั้วมหาลัย
เป็ดต้องขยับไปทางนี้เนาะเดี๋ยวเป็ดจะได้เอาคลิปลงตรงนี้ใช่ไหมทุกคนใช่ไหม
กับการเป็นนักศึกษาปีหนึ่ง แล้วทุกอย่างที่คิดไว้ก็ดีเกินคาด เพราะถึงแม้จะถูกพ่อสุดที่รักบังคับให้อยู่หอใน
หล่อจังเลย
แต่อย่างน้อยผมก็ยังมีเพื่อน มีสังคมรอบข้างที่ดี หรือแม้แต่กระทั่งรูเมท ที่บอกได้เลยว่าหล่อแบบไม่มีที่ติ นิสัยก็ดีชิบหาย งานเนี้ยได้ควงกันออกไปจีบสาวๆ ได้เมียสมใจตั้งแต่ปีแรกที่เรียนแน่นอน
อื
อ๋อ แล้วผมบอกหรือยัง ว่าผมอะ เกลียดเกย์ จนกระทั่ง
เดี๋ยวต้องใส่แว่นดูแล้วล่ะเป็ดปวดตา
ไอ้ไทยไอ้ไทยไอ้ไทยมึง อะไรของมึงวะ เสียงดังชิบหายเลย นี่มึงรู้หรือยังเนี่ย
เป็ดชอบ
รู้อะไรวะ
ตัวละครชื่อโนในเรื่องนี้มาก
รูมเมทมึงอะ เป็นเกย์
<laughs>
มึงว่าไงนะ
น่าหาเรื่องมาก น่าหาเรื่องมาก โอเค เราจะไม่ดู teaser อะไรทั้งสิ้น เราจะรีไปเลย รีไปเลย รีไปอย่างเดียว แป๊บนึงนะตบยุงกัน คนไหนฉันจะไม่ยอมปล่อยใคร ไม่ยืนข้างเธอ นานแค่ไหนก็ตาม คลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะทุกคนนะ เป็ดก็จะพยายามตัดให้มันอยู่ประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เพราะว่า มันใช้เวลา render ครึ่งครึ่งวันเลยก็ว่าได้
ไอ้ไทย มึงกลับมานานแล้วเหรอ กินอะไรยังอ่ะ กูมีขนมด้วยนะ
เป็นคนดีซื้อขนมมา
ไอ้ธาร
หืม
กูมีเรื่องอยากจะถามมึงว่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ แล้วทำไมมึงทำหน้าเครียดๆอ่ะ
มึงเป็นเกย์ปะวะ
โอ้ถามตรงอย่างนี้เลยนะทุกคนนะ
ว่าไงวะ
เป็น
ถ้างั้นกูต้องบอกมึงตรงๆว่ะ ว่ากูเกลียดเกย์
แล้วมึงใช้กูทำยังไงอ่ะ
ไม่กูก็มึงสักคนต้องย้ายออกว่ะ
แล้วการที่กูเป็นเกย์ มันน่ารังเกียจขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ กูรังเกียจ
แล้วการที่กูเป็นเกย์ กูไปทำอะไรให้มึง
ถึงมึงไม่ได้ทำอะไรให้กู แต่กูก็จะไม่อยู่ร่วมห้องกับเกย์อย่างมึงอะ
งั้นมึงก็ย้ายออกไปดิ เพราะไม่ใช่กูที่มีปัญหา แต่เป็นมึงอะ
ไอ้ธาร กูจะบอกมึงอีกครั้งนะ ว่ากูเกลียดเกย์เกลียดเข้ากระดูกดำเลย และถ้ากูรู้มันเป็นเกย์แต่แรกนะ กูจะไม่เฉียดเข้าใกล้อย่างเด็ดขาดเลย ไอ้พวกมากๆ
นั่นมันก็เรื่องของมึง เพราะกูไม่มีวันออก ถึงกูจะต้องอยู่กับคนโลกแคบแบบมึงก็ตาม
มึงต้องย้าย
กูไม่รู้หรอกนะ ว่ามึงไปเจอคนเหี้ยๆแบบไหนมา
ง่วงนอนจังเลยทุกคน
แต่ถึงมึงจะไล่กูออกไปได้อะ มึงก็อยู่ในสังคมนี้ไม่ได้ ถ้ามึงยังใช้ตรรกะโง่ๆแบบนี้มาตัดสินคนอื่นอะ มึงจำใส่หัวไว้เลย
มึงจะทำอะไรวะ
กูขอแสดงความยินดีกับมึงด้วยนะ เพราะมึงต้องอยู่กับเกย์คนนี้ ไปอีกปีหนึ่ง
เป็นการหาเรื่องที่แบบว่าแบบหน้าใกล้กันมากนะ
ผมจะย้ายห้อง
ย้ายไม่ได้ ปีนี้นักศึกษามันล้น รู้หรือเปล่าว่าโชคดีแค่ไหนที่มีหออยู่ พวกปีสูงหลายคนต้องย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเพราะให้สิทธิ์ปีหนึ่งได้อยู่ก่อน
ยังไงผมก็จะย้ายอ่ะ ไม่มีใครอยากย้ายห้องบ้างเลยอะป้า
ถ้ามีเขาก็สลับห้องกันเอง
ป้า
ไม่มีใครมายืนโวยวายอยู่ตรงนี้หรอก
เรียกป้า
แต่ที่นี่มันศูนย์บริการเด็กหอไม่ใช่เหรอป้า
ถ้ามีปัญหากันจริงๆก็พอจะย้ายได้
ผมมีปัญหากับรูมเมท
แล้วมีปัญหาอะไร ต้องร้ายแรงจริงๆนะ ไม่งั้นทำเรื่องไม่ได้หรอก
รูมเมทผมมัน เออช่างมันเถอะป้า แต่ผมทนไม่ไหวหรอก
ป้า
ถ้าเรียกป้าอีกทีจะไม่ช่วยแล้วนะ
โทษพี่
เฮ้ย ถ้าไม่มีเหตุผลก็ย้ายไม่ได้อ๋อและไอ้พวกที่ไม่ช่วยกันทำความสะอาดหรืออะไรแบบนั้นไม่รับฟังหรอกนะ แล้วคนหน้าที่ที่อยู่ด้วยกันก็ต้องไปคุยกันเอาเอง
แล้วผมต้องทำไงอ่ะ
ง่ายที่สุดคือไปหาคนสลับห้องแล้วมาแจ้งที่นี่ พี่จะดำเนินการให้
ได้ครับป้า
ไอเด็กนี่
ได้
มึงต้องย้ายห้อง กูจะไม่ทนอยู่ห้องเดียวกับมึงแล้ว ลุกขึ้นคุยกับกู มึงต้องย้ายห้อง
ทุกคน หมาอยู่ข้างนอกหอน พักก่อน
อย่างมึงอ่ะใครเสนอให้ก็เอาหมด
มึงรังเกียจกูมากนะใช่ไหมไทย งั้นลองมาเป็นเมียกูไหมล่ะมึง
ไม่นะ ไม่นะ
เฮ้ย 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 อย่า
เอ้า ฝัน
โอ้ย โอ้ย
โตป่านนี้แล้วยังนอนตกเตียงอีก โง่ว่ะ
มึงด่ากูอะไอ
เจอกันเย็นนี้นะ รูเมท
อะไรใครรูเมทมึง กูบอกเลยกูจะย้ายห้องเว้ย โอ้ย
ครั้งที่แล้วเราพูดถึงสมัยบาโรกและคลาส
ตอนเขาย้ายเข้าหอใหม่ๆ
ไงรูเมท กูชื่อธารนะ
ไง กูชื่อไทป์
ดูละมุนน่ะทุกคนละมุนจังเลย
เตียงกูฝั่งนี้ปะ
ไงรูเมท
อืม เออแล้วขนมเนี่ยมึงกินได้นะ
คนดีว่ะ
พอดีมีคนซื้อมาให้กูอ่ะ กูกินไม่หมด
หืม เสน่ห์แรงซะด้วย
โอ้ย ใครจะมาสนใจกู
ถ้าอย่างมึงไม่มีคนสนใจแล้วอย่างกูจะเหลืออะไรวะ
ถ้ามึงมีอะไรให้กูช่วยอ่ะ มึงบอกกูได้เลยนะ ยังไงเราก็ต้องอยู่ด้วยกันอีกปีอ่ะ
เออ งั้นกูไม่เกรงใจนะ
อืม
สามสัปดาห์ต่อมา เกลียดการใส่เสียงดนตรีอ่ะ เกลียดการใส่เสียงดนตรี มันดูคลาสสิกเหมือนเหมือนหนังยุคประมาณแบบยุคเก้าศูนย์ เหมือนละครเวทีอะไรสักอย่างหนึ่ง
สงครามเริ่มในฐาน
เละมาก เอาซะเละเลย
เรื่องเหี้ยอะไรกันวะ กูตั้งใจว่ากูจะไม่ยุ่งกับมึงนะไอ้ไทย มึงจะเล่นแบบนี้ใช่ไหม ได้
เฮ้ย ไอ้ไทป์ มึงแน่ใจแล้วเหรอวะ ว่าจะใช้วิธีเนี้ยทำให้ไอ้ธารออกจากห้องมึงอะ
ดีแล้วนะ
มึงเป็นคนเสนอความคิดนี้เองนะ
ขี้เกียจดู เหมือนสงครามประสาทอ่ะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
ยังมีหน้ามาถาม <laughs> เจ้า
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ตายแล้ว อุ๊ยดูท่านั่งสิทุกคน จังหวะองศา ได้มาก อืม
กูก็หาตั้งนาน นึกว่าหายไปไหน
นี่มันเจลหล่อลื่นนี่สัตว์
อืมดิ กูไม่บอกนี่ว่าเป็นน้ำยาล้างจานอ่ะ
ไอ้เหี้ยธาร
โอ้โห หายไปเยอะเลย ไม่เป็นไร คนมักมากอย่างกูอ่ะ มีหลายรอด ตอนเนี้ยกูให้มึงแล้วกัน ถือว่าเป็นของขวัญต้อนรับรูเมท
กูไม่เอาเว้ย
ของขวัญน่ะ มันมีไว้ให้รับ แต่ถ้ามึงรับแล้วจะไปทำอะไรต่อ อันนั้นก็เรื่องของมึง ส่วนเนี้ย
แม่
กูแถมให้
สุด ที่สุด อืม
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงนะเว้ย
กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงเหมือนกัน พ่อแม่มึงไม่เคยสอนเหรอว่าอย่ามายุ่งของของคนอื่นอ่ะ
งั้นมึงก็เลยรื้อของกูคืนงั้นดิ
ก็มึงทำ กูก็ทำไง
กูจะทำให้มึงย้ายออกจากห้องนี้ไปให้ได้
มึงรังเกียจกูมากนะใช่ไหมไทย ได้
โอเค
ชนเว้ย มันเป็นน้ำมึงเนี่ย
เฮ้ยไทยกูว่าเมดมึงกลับมาแล้วปะ
อ้าวกลับมาแล้วเหรอมึง พอดีเพื่อนกูมา เสียงดังหน่อยนะ
ในเมื่อเมดมึงมาแล้วอ่ะงั้นพวกกูกลับก่อนเลยเนาะไปมึงกลับ
เฮ้ย มึงจะรีบไปไหนกันยังไม่สองทุ่มเลย เมดกูไม่เห็นว่าอะไรสักคำ ใช่ไหมมึง
อืม กูไม่ว่า มึงมากันแบบเนี้ย ก็คึกคักดี
<laughs> เต็มที่
กูขอร่วมวงด้วยดิ
เฮ้ยไม่ได้
เอาเลยมึง เต็มที่ เฮ้ยทีม ชงให้เมดในไทยดิ
ได้เด้
เออ
ชอบเทคโนสุดละ
กูอ๋องนะ เพื่อนในไทยตั้งแต่มปลายอ่ะ
อืม
ส่วนกูอะ ทีมเว้ย
เอ่อ กู เทคโน
แล้วมึงอ่ะ
อุทาน แล้วมึงอะ ไปทำอะไรบนเตียงกู
เตียงมึงเหรอ ไอ้ไทย ไหนบอกว่าเตียงมึงไงวะ แม่ง หลอกกูอะ เฮ้ย มึง
สงครามประสาท
กูขอโทษนะเว้ย กูนึกว่าเตียงไอ้ไทยมันอะ ไม่โกรธกันนะ
อืม กูไม่โกรธมึงหรอก เรื่องแค่นี้
มึงนี่แม่ง คนดีอย่างที่ไทยบอกจริงด้วย
ไอ้ไทยมันชมกู
กูเปล่า
อืมไม่ต้องเลยไทย มึงเพิ่งชมมันเมื่อกี้เอง มันพูดว่าไงบ้างไหนทีม
มันบอกว่ามึงอ่ะเป็นคนดี เป็นคนใจกว้างมาก ไม่ว่าพวกกูจะทำห้องเละไงก็ตาม มึงก็ เป็นเมทที่ดี
กูไม่รู้เลยนะเนี่ย ว่ามึงจะชื่นชมกูมากขนาดนี้
กูไปซื้อขนมนะ
เออมึงมึง มึง
เทคโนอ่ะดูมีมีพิรุธสุดแล้ว
อืม
คอแห้งจากคอแห้งคอแห้ง
งั้น เดี๋ยวกูไปช่วยไทยถือของนะ
อืม ไปรีบมาด้วย
เพื่อเก่ง
โอ้โหคนมันอยากรู้อ่ะ
야, 넌 여기서 뭐해?
ไอ้เกาหลีนี่
같이 올라갈까?
อ่านยังตา
ไอซอ กูขอ ภาษาไทยได้ปะกูฟังไม่รู้เรื่องอ่ะ
กูถามว่ามึงมาทำอะไรตรงนี้ จะขึ้นห้องพร้อมกูเลยไหม
อ๋อยังอ่ะขึ้นก่อนเลย กูยังคุยกับป้าเขาไม่จบเลย
ป้า
เออเออ ไปก่อนนะป้า
อ่ะอีนี่
อะไรเงี้ย
อยากรู้จริงนะป้า เอา มันทะเลาะกันอีกแล้วอ่ะ
มีเรื่องอะไร
ป้านี่ขี้เผือกนะเนี่ย
ไอ้ไทย เรามีเรื่องต้องคุยกัน มึงมันก็แค่เด็กอมมืออะ มึงคิดเหรอ
อมมือ
ว่าวิธีเด็กๆของมึงอะ
จะกัด
จะทำอะไรกูได้
สินะ
ถ้าทำไม่ได้ มึงไม่มาตามเอาเรื่องกูถึงนี่หรอก
แล้วมึงคิดเหรอ แค่เพื่อนของมึงมาถล่มห้องอะ กูจะยอมย้ายออก
กูว่าได้ผลดีนะ กูน่าจะบอกพวกมันไปด้วย ว่ามึงเป็นเกย์ อยากเห็นหน้าพวกมันเหมือนกันอะ ว่าพวกมันจะรู้สึกไง
ก็เอาดิ กูก็อยากเห็นหน้าเพื่อนมึงเหมือนกัน ว่าเพื่อนมึงจะทำหน้ายังไง ถ้ารู้ว่ามึงกับกู อยู่ด้วยกันเป็นเดือน
กูไม่ใช่เกย์
แบตจะหมด
กูไม่ใช่พวกมึง และจะไม่มีวันเป็นด้วย
แต่มึงก็อย่าลืมนะ ว่ามึงอยู่กับเกย์ แล้วก็
สัตว์
อยู่ใกล้กูมากๆอ่ะ ระวังมึงติดเชื้อแล้วกัน
วี
ถ้ามึงทำแบบตะกี้อีกทีนึงอะ
ทำไมเขาต้องแบบแอบขโมยหอมแก้มกันนะ
กูจะกระทืบมึงให้จมดินเลย
<laughs> บ้าไปแล้ว
มึงบอกใช่ไหม ว่ากูเอาไม่เลือกอะ แล้วกูจะผิดอะไรวะ ที่กูจะเอามึง
ไอ้เหี้ยธาร
อยู่เดี๋ยวนี้นะ ตรงนั้นมีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรครับป้า ทักทายกันนิดหน่อย แค่เพื่อนกัน
<laughs>
ตกลงว่ามันทะเลาะเรื่องอะไรกันวะ
รีแล้วกัน
มึงก็รู้ว่ามึงอยู่ที่ไหน ไอ้ห่า เสือกมอมเหล้าตัวเองอีก โดนสักทีนึงกูจะไม่แปลกใจเลย มึง มึง มึงตื่นเร็วเร็ว
แบตจะหมดนะ
ลุก เอ้ย
เล่าให้มึงฟังใช่ไหม
มึงไอ้ไทยตื่นเร็วๆเลยจังหวะนี้มึงต้องตื่นแล้วเพื่อนเฮ้ย
แป๊บหนึ่งนะ
ไทย
มึงรู้เรื่องใช่ไหม
รู้ รู้อะไรวะ กูไม่รู้อะไรสักอย่างเลยมึง เรื่องที่มากินเหล้าอ่ะเหรอ
เรื่องที่กูเป็นเกย์ ทีนี้มึงก็รู้แล้ว ไอ้ไทยมาเล่าอะไรให้มึงฟังบ้าง
คือ มันก็เล่าให้กูฟังนิดหน่อยอ่ะ มันไม่ชอบเกย์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเว้ยมึง แต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมอ่ะ พอตั้งแต่กูรู้จักกับมันมา มันก็บอกกับกูว่ามันไม่ชอบเกย์ ขนาดตอนที่เรียนอยู่อะมึง ยังมีคนไปแซวมันเลย ว่าเคยถูกเกย์ปั้มมาก่อนหน้านี้เปล่า
มึงเป็นคนเริ่มก่อนเองนะ
ทำไมเขาต้องจ้องกันแบบนั้นด้วย ไม่นะ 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 เดี๋ยวนะ
มึงรู้ตัวไหม ว่ามึงแม่ง โคตรเหมือนเด็กเลย แต่พอมึงตื่นอะ มันก็เด็กเปรตดีๆนี่เอง ฝันดีนะครับ รูมเมท
<sighs> การดูซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะมันเหนื่อยมากเลยนะทุกคนก็คือคือมันเหนื่อยจริงๆนั่นแหละ คือตอนนี้แบตจะหมดแล้วเนอะเป็ดพอดีเลยมันจะจบแล้วนะครับผมใครที่ดูเป็ดอยู่ตอนนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็ดด้วยเดี๋ยวเป็ดจะพยายามมาลง react เรื่อยๆนะครับทุกคนก็คลิปนี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนรอติดตาม อี พี สองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ